เจ้ามันคนเจ้าชู้ไงสิตะล่อมคุยไปเรื่อยจัง้ซี่น่ะบ่คือข่อยเด้
โอ ยเตี๋ยตัดขากูอีกแล้ว โอ้ยนี่แหละตัวกินไก่เจ้านี่
ใส่ลงใส่ลงคือบ่มีวะ
หนักกว่าข่อยเลยเจ้านี่
ขากันเองแล้วขากันเองแล้วข่อยบ่ฮู้เด้อ
ยามสิเอาจริงบ่มาจักตู้เลยว่ะบ้าเอ้ย
โอ้ยเอาจริงก็มัน ก็เป็นหยังน้องมีแต่น้อยแบกอยู่อย่าไปซีเรียส ต้องไปคิดหลายแต่น้อยความแบกเข้าเสมอ หมายถึง
โอ้ยน่าสู
น้องเบิ่งยังล่ะ
ไปให้ศัตรูยิงเลย
จะถามน้องเบิ่งหรือยังว่าแบกไหวหรือเปล่า
แบกไว้อยู่แต่เขาบ่อยากแบกดอก
เออเอา จะตอกย้ำมันกูเจ็บอีกละ ที่เบิกก็ได้
เอ้ยบันชุบบันชุบบันชุบ
โอ้บ่เสียใจเถอะ
โอ้ยตัวน้อยสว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 ย
โอ้
สวยสวย
อยู่นำกันบ่ได้เนาะ <laughs> ซุ่มนี่มีคนหาคนนี่โอ้ขากันเองเนี่ย
สวย
สวย
สวยลุงผมสวย
ห้วยเรียนมาบ่มีกระเป๋าวะ เอากูแล้วเด้อบาดนี้
เออนำก้นก่อน
ยิงยิง ยิง โอ้ย เกือบตายมาถึงทีมเจ้าของน่ะเกือบตาย
คนโดดต่อยมันเนาะคนโดดต่อยมันอยู่เนาะ
มันสิได้ไกลบ่เฮาเกม
โอ้มันโดดตูดต่อยเขาเสยว่ะ
กระดอบนะครับ
มันเงียบผิดปกติเว้ย ยังบ่เนาะกู
Marked a location. Marked a location. Marked an airdrop.
อ๋อใช่เนาะใช่เนาะ
โอ้ยตาน้อยขาแป๊กกลัวแป๊กกลัวไอ้เนี่ยฟ้าแหล่ๆเนี่ย
หน้าตาเจ้าบ่น่าสิย้านหยังเด้ข่อยเบิ่งล่ะ
มันปกป้องแป๊น้อย
อู้ทำท่ามาแอบเบลแอบบงแอบเบล
ดักข้างกูอีกแล้ว โอ้ ย
ไอ้กลัว
ว้ายมันพากันอยู่ไส
ตาน้อย
พี่น้องป้องปายเอ้ย
ตาน้อยเขายาน
แรงเกือบเบิดแมปเลยได้นี่ยังไง
ตาน้อยเขายาน
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วบ้านซุบบ้านซุบ
Marked a location.
น็อกหนึ่งครับ มันกำลังแรงเข้าก่อนฮัน
ด้านชุบใส่วะ
มันกำลังแรงเข้ามาก่อนฮัน
ตั้งกลับมาคนวะ
แม่นฟังทั้งพุ่นละฟังตรงข้าม
อยู่บนหลังคานะจ๊ะ
หลังคาไหน
ตรงที่มาร์กอะจ้ะ
มันชุบกันได้บ่
Help! Help!
เอออุ้ยแม่มึงเต็มทีมตัวนี้
สามตัว
โอ้ถอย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  ปาดมันเนียนเนี่ยว่ะมันนิ่ง แบบ
Don't give up.
ล้ม
Your teammates can still
ถอยถอยเลยถอยเลย
เด้อมอบไว้
recall you.
แคม
ให้ใจแปะถอยเด้อ
เออ โอ้โหเต็มทีมอัญญะอยู่
เออบอกว่าเขาแคมกัน
มันมีตัวเทิงอีกเด้อมันมีตัวค้ำอีกเพียบเลยอ่ะเต็มทีม
มันกำลังแตะเพื่อน
ข้ามไว้นะจ๊ะข้ามไว้
อุ้ยถอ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 ย อยู่นอกวงอยู่นอกวงกูสิกลับไปมิดใหม่เด้อถอยถอยเลยทีมงานถอยเลย เดี๋ยวกลับไปมิดใหม่ก่อนไปเก็บของใหม่ก่อน เฮ้ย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 
I'm recalling a teammate.
ได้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 
Thanks.
กลับไปหาของก่อน กลับไปมิดก่อน เอาไว้ของหลายอยู่ดอก
มิด มิสแตนอิน
แมนตามมาได้ทีมงาน
ข้างหน้าก็มีตัว
Defend the mark.
The Friend the Mark
ทำไมนายอยากไปยิงมันจังอะ
หืมเฮ้ยใจเย็นมันอยู่นอกวง อยู่นอกวงอยู่นอกวง เดี๋ยวพิมพ์เสีย
มันเหลือ 11ตัวเองรวมเรา
เดี๋ยวพิมพ์เสียนไปได้กับเกลือซะหน่อย
นี่
Help!
ไป
Defend the mark.
พิมพ์เสนเป็นได
งาน
<laughs>
พิมพ์เสน
มันมาแล้วฮะ ไม่ทันแล้ว
มันมาแล้วตอนน้อยซ้ายมือตัวหนึ่ง
โอเคฮะ
เดี๋ยวพิมพ์เสียนไปกับเกลือนะ ยังมัน ใจเย็นทีมงานเฮา
ชุบ
มือดี
ชุบโนเนมได้ไหม
อยู่เสร็จเหรอ
ทุบบ่ได้ทุบบ่ได้ตอนนี้มันออมมาหาตัวน้อยแล้ว
ยังวงเขาออกจากมิดอีกโอ้ย
ลองขวาด้วยนะ
ได้บ่ได้บ่
เข้าหัวเจ็บเจ็บเจ็บเข้าหัวเจ็บ
ใครเจ็บ
อ๋อมันวิ่งสอง
ใช่ใช่มันวิ่งสอง
น้อยถอยมาก่อนได้ไหม
ถอยไม่ได้ตัวน้อยออกไม่ได้
ไม่ได้นะ ล็อกแล้ว
เดี๋ยวกำลังครับผมกำลังไปเติมผมกำลังไปเติม เดี๋ยวนิ้วคอไว้คอปอกแป๊กไว้ จะน้อยใจเย็นคอแป๊กไว้
เพราะไม่ไหวนะ
เบิ่งเด้อ มึงเด้อ เหี้ยทีมกูก็เถอะ หลายทีมวะ
มันมีตัวค้ำไก่ให้
สวย
โอ้โห หลังมากคือกันวะหลังเขามั่นเว้ย
หลังเขาห้องเนี่ยตอนเนี้ย
หลังกับเข้ามัน หลังกับเขาเข้าคือกัน
Attack the mark.
แม่งสมองกับบ่มีกู บ่อยู่หรอกกูอยู่ให้หยัง
ไปทางอย่าไปทางนั้นเด้อทางนั้นมีโต สวย
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยเข้าตรงเขาวงเลย สวย
บ้าเอ้ย ยังจุ่มขึ้นวะ
สวย
สวย
เบิร์ด
สวย
สวย
ชุบเลยปะ
Awesome.
2-2
ซุปบ่ได้
สมได้
เบิดแล้ว
สมได้2-2
เวลาเบิดแล้ว
เหลือแค่สองตัวจ้ะ
สองตัวมันอยู่นั่นแหละมันอยู่หลังเรามันขึ้นมาจากเนิน
เหลือสองตัว
หลังมิด เอออุ้ย
เออ
บ้าเอ้ย
โอ้กูกำลังเก็บของเพื่อน
ใช่เหรอ
กำลังเก็บไป หานี่อยู่
โอ้เน็ตมึงมี
น้ำข่อยมาเอาเดินเดินเดินมาน้ำข่อย
หลายทางวะ
สวยอีกตัวนึงอยู่ใช่
เรียบร้อยเป็นไหน
สวย
Awesome.
เป็นไหน
เฮ้ยกูหลุดเกียบตายสุดท้ายก็กูกำลังอุตส่าห์เก็บเน็ตกำลังสิโต
We're the best.
หลองเก็บกระเป๋ามึงดีที่มึงเก็บกระเป๋าเจ้าน่ะ
ข่อยบ่ตายด้วยล่ะข่อยนอกซื่อ
เอาบ่ มาใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
โอ้ย ข่อยได้ตัวเดียวแต่ข่อยคุ้มค่าอยู่แต่สุบหมูลงมากินไก่นี่ข่อย
โอ้โห
ถือว่าเจ้าสุดยอดแล้วล่ะ
ภูมิใจแล้ว
ถือว่าเจ้าสุดยอดแล้วล่ะ เจ้าเฮ็ดเพื่อทีมอีหลีพอดีที่หัว
เหมือนจะชมนะ
เหมือนจะชมเลย
We're the best.
บ่หน้าที่เจ้ามันชัดเจนไง หน่วยพยาบาล
โอ้ข่อยก็ข้ามให้อยู่เนาะ
<laughs> หน่วยพยาบาล
โอ้ยกูได้ตำแหน่งดีแท้
เดี๋ยวสุดยอดแล้วหายากเด้หน่วยพยาบาล
ตำแหน่งนี้บ่ค่อยมีคนอยากเป็นเด้
ไกลไปได้ต้องไปสู้ติ ไกลไปได้ก็อยากไปต้องไปสู้ให้ได้ติ
เมียนหน้าที่ <laughs> หน้าที่ต้องแบบนี้
ตั้งแต่เป็น